สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเอาเป็นตัวสตรอเบอรี่ปั่น
ได้ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
A few moments later.
สตรอเบอรี่โยเกิร์ต deluxe ได้แล้วครับ
อืมไม่ได้สั่งเมนูนี้นะคะสั่งเป็นตัวสตรอเบอรี่ปั่นนะคะ
ครับ
ในกรณีที่ลูกค้าสั่งออเดอร์ผิดทางร้านควรทำอย่างไรครับ ก่อนที่ลูกค้าจะสั่งออเดอร์เนี่ยลูกค้าจะต้องดูเมนูสินค้าที่ทางร้านเนี่ยได้มีการแจ้งรายละเอียดก่อนนะครับ แล้วก็ปกติแล้วครับทางน้องพนักงานเราเนี่ยจะทำการทวนออเดอร์ก่อนนะครับเพื่อให้ลูกค้ารับทราบและยืนยันออเดอร์ทันทีครับหรือกรณีที่2นะครับก็คือลูกค้าสามารถเช็ครายการที่ลูกค้าสั่งได้ โดยตามใบเสร็จที่ลูกค้าชำระเงินเรียบร้อยแล้วครับ
ต้องขออภัยด้วยนะครับ รอบหน้ารบกวนลูกค้าทวนเมนูให้อีกรอบนะครับ
อืมโอเคค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเมนูนี้ก็ได้
แล้วถ้าเกิดเป็นมุมมองของเจ้าของร้านเนี่ยเราจะสามารถแก้สถานการณ์ยังไงบ้างนะครับ อย่างเช่นเจ้าของร้านเนี่ยจะทำการเปลี่ยนสินค้าให้ลูกค้าใหม่ไหม หรือจะเป็นกรณีที่ว่าทางลูกค้าต้องรับผิดชอบเอง อย่างไรก็แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับใน Rangsan นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ